สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องที่ชื่อว่า ASD blah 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 นะครับทุกคนนะวันนี้ก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อว่าMiss Peach นะครับ Miss Peach ใช่น่าจะ Miss Peach นะ ต้องถามเขาก่อนว่าเจ้าเกิดยังไง วันนี้ก็จะมาสอนการฟาร์มอะ เอาจริง ก็นะครับวันนี้จะมาสอนการฟาร์มพีกันนะทุกคนนะ อันนี้ผมใช้ผลแสงเอาเวกนะผลที่บินเร็วที่สุดในเกมนี้ แสงเอาเวกกับแสงมันแตกต่างกันเลยบินแสงเอาเวกจะบินเร็วกว่า skill บาง skill แต่แสงธรรมดาจะมี skill ที่แบบเตะเฮียเกือบตายอ่ะ แล้วก็จะมาสอนการฟาร์มดีกว่านะครับทุกคนนะ อย่างแรกนะทุกคนนะก็ให้เรามาเข้าในเกมเรามาให้เรา quest ไก่ตัวนี้นะทุกคนนะ ก็จะให้มันเรา quest ไก่นี่นะทุกคนนะแล้วเรามาฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงเวล15นะทุกคนนะ เวล15เสร็จก็มาเรา quest ที่ตรงนี้นะทุกคนนะ ตอนก็ฟาร์ม จนมันก็ต้องมายืนมาดูตัวข้างบนนี้นะ ฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูกัน ว่าตรงนี้เรา quest ถึงเวลเท่าไหร่จะรับได้ ต้องฟาร์มถึงเวล30นะครับ30ตรงนั้นเสร็จก็ถ้า30เสร็จปุ๊บ ฟาร์มตรงนี้เรา quest ไปเรื่อยประมาณ ฟาร์มตรงนี้ถึง50เวล นะครับ50เวลเสร็จก็ต้อง มารับ quest ตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วมาตีเจ้านี่ มารับ quest ตรงนี้ตีอยู่ในตรงนี้แบบถึงคุณถึงเวล90รับ quest ตีเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ แล้ว ก็มาฟาร์มที่เกาะมารีนฟอร์ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างเร็วนะ ตอนฟาร์ม นี่มาให้มารับ quest กับเจ้านี่นะทุกคนนะ ตรงนี้เจ้านี่ ก็มาให้มาฟาร์มกับพวกนี้นะ นะครับทุกคนนะ เนี่ย แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ถึงเวล130ก็ มา quest ตรงนี้แล้วขึ้นมาตีตรงนี้นะไอตัวนี้ จนถึงเวล180นะครับทุกคนนะ180ปุ๊บก็ต้องไปฟาร์มที่เกาะทะเลทราย ใช่ได้ยินผิดนะคะเกาะทะเลทราย เกาะมาฟาร์มเกาะทะเลทรายก็ต้อง มีจุด set spawn ใช่ไหมเออค่ะมีจุด set spawn ก็จะ หาเอาเองแล้วกันนะแต่ทะเลทรายอยู่ตรงข้างหน้าเกาะเลย นี่ตรงนี้ให้เรา quest ถึงนี้ ทำให้มาตีพวกนี้เรื่อยๆ6ตัวนะเท่าที่เรารู้ใช่เราจำได้ว่ามันเป็นต้องตี6ตัว ซึ่งตรงนี้เป็นฟาร์มการฟาร์ม quest ที่ยากที่สุด ตรงนี้ฟาร์มถึงเวล225แล้วมาฟาร์มกับไอโซโลตรงนี้นะ ตีโซโลตรงนี้ให้เรามาตีโซโลตรงนี้นะทุกคนนะ แป๊บนึงนะผมเห็นโซโลไม่ได้ ฟาร์มตรงนี้แล้ว quest ตรงนี้225ตรงนี้ ฟาร์มถึงเวล250แล้วก็ให้คุณมาทางนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวว่าเราจะมาเปลี่ยนเผ่า จุดขายเนี่ยตรงนี้นี่250นะครับทุกคนนะ250ให้มาฟาร์มตรงนี้นะทุกคนนะ ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะตรงนี้จนถึงเวล200เอ๊ะ300แล้วก็ไปไกลอะ ไปเกาะนึงน่ะตรงเกาะข้างๆเกาะ ข้างๆที่มันเป็นอยู่หลังอะ นี่ต้องมาสอนฟาร์มนะทุกคนนะ ซึ่งแบบคนไทยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมวันหลังผมจะสอนทำแสงเอาไว้แบบละเอียดกิ๊บเลยเดี๋ยวผมจะไปหารหัส เพื่อผมมา นี่จะเป็นจุด spawn นะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นที่รับ quest เวล300นะตอนนี้มีคนกำลังฟาร์มอยู่ ตรงนี้ฟาร์มถึงเวลประมาณเท่าไหร่วะ350ใช่350นี้350เสร็จมารับ quest ที่ตรงนี้นะครับแล้วมาตีพวกนี้ ไอ้พวกนี้ที่มันดูเหมือนมีฮาคิแต่มันไม่มีฮาคิหรอกตอนจริง พอลงไอ้ฟาร์มล่างนั้นเสร็จปุ๊บถึงเวล400 400ก็ต้องขึ้นมาตรงนี้เพื่อรับ quest ไอ้นี่ ซึ่งไอ้นี่มันยังมี skill ที่สามารถตีทะลุอันนั้นได้นะ ไม่มีว่ะ ตรงนี้400ฟาร์มตรงนี้เออ400ขึ้นมาฟาร์มตรงนี้ ถึงเวล500แล้วต้องไปฟาร์มที่เกาะสกายเปียนะทุกคนนะ500ฟาร์มที่เกาะสกายเปีย นะครับทุกคนนะ ซึ่งบอกเลยว่าผลแสงนี่มันเหมาะกับการเอาไปหาเจ้ามากเลยนะ นี่จะขึ้นทางไหนก็ได้นะถ้าแบบไม่ใช่ผลบินก็ขึ้นมาทางนี้ แต่ถ้าใช้ผลดินก็ ไม่น่าเสียตังค์อะ อันนี้เวล500นะทุกคนเอามาฟาร์มไอ้พวกนี้ กี่ตัวว่ายังไม่รู้เลยยังไม่ได้ไม่เคย มัม ครับตอนนี้ฟาร์มถึงเวลประมาณ600เอ๊ะ550ใช่ไหม ใช่550ฟาร์มเสร็จปุ๊บ550ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนะ ซึ่งบนเกาะนี้จะมีบอสนะก็คือบอสเอนิว ซึ่งมันจะ drop ไอ้ด้านหลังเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นตอนนี้ อันนี้ต้องฟาร์มถึงเวล600นะ ใช่ไหม600ใช่ไหม ใช่ฮะ600 600ถึงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมไปดูก่อนอีกเกาะนึงมันเป็นเกาะ เราจำได้ว่าอีกเกาะนึงมันฟาร์มต้องเป็นฟาร์มตรงนั้น ฟาร์มตรงนี้สิ ก็600ตรงนั้นฟาร์มถึงเวล เมื่อกี้ครับเกาะลอยฟ้าต้องฟาร์ม600ตรงวัดที่เป็นซูแต่ทุกคน เกาะนี้ก็จะมีแชงอยู่นะเกาะหลังนะจะมีแชงอยู่600ถึงเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้ว ต้องเขามาดู quest ตรงนี้กันเพราะว่าเกาะนี้จะเป็นเกาะที่เชื่อมโยงกับนั่นเด็ก เรื่องการฟาร์ม ต้องเวล700นะตรงนั้นฟาร์มถึงเวล700แล้วค่อยมาตรงนี้นะ รับ quest เวล700ก็คือตรงมาจากเกาะ มาทางซ้ายเกาะแรกเห็นเกาะแชงก็ตรงมาเลย นี่จะเป็นพวกทหารที่เราสามารถนี้ได้นะทุกคนนะ ฟาร์ม เวล อันได้นะทุกคนนะ ก็ตรงนั้นฟาร์มถึงเวล750แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ แล้ว50ตรงนี้ตีตรงนี้ถึงเวล800ใช่ใช่800 800ใช่ไหมใช่800ไหม ใช่800ตรงนี้มันถึงได้ประมาณ850ทำไม เดี๋ยว ตรงนี้ฟาร์มเสร็จปุ๊บผมจำไม่ได้แหละ ก็ไม่รู้ต้องเวลเท่าไหร่แต่ต้องไปต่อไปต้องเป็นเกาะมนุษย์เงือกไง ซึ่งเดี๋ยวจะมาเที่ยวรอบโลกหาเจ้าเหมือนกัน แล้วก็จะพามาขี่ หา มาตีคลิปหาตีเจ้าในเกมนี้แบบนี้เลย ข้างเก็บคอนะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะรองท้ายชิ่งเป็นเกาะมันเงือกในอนาคตเขาจะอัปเดต นะครับ ซึ่งบางหนจะมีบั๊กบินนะ นี่ตรงนี้อ๋อเวล900ตรงนั้นฟาร์มถึงเวล900นะ ตรงนู้น ก่อนนั้นฟาร์มถึงเวล900นะ ไอ ตัวเองมันถึงเวล900แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ เออใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ก็ต้องเวล1,000 950ว่ะ อ๋อฟาร์มถึงนั้นฟาร์มถึง950นะล่างนี้แล้วมาฟาร์ม950ขึ้นเหนือก็มาฟาร์มตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆถึงเวล1,000 1,000ปุ๊บก็ต้องไปฟาร์มข้างบนนู้นนะ นี่ ข้างบนนี้ ขึ้นยาก 1,000ตรงนี้ฟาร์มถึง เวล1,100แล้วต่อไปก็จะเป็นเกาะสุดท้ายคือเกาะที่มันเป็นเกาะนั่นเอง ไม่ทันก็ไปย้อนดูเอาเองนะทุกคนขี้เกียจ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวพอสมควรเลยนะ จะอ้วกว่ะ ไอ้ร่างนั้นไม่ต้องไปสงสัยอะไรมันมากแล้วมันคือผลมืดตื่น เรื่องทำผลตื่นผม ในคลิปนึงผมจะมารีวิวแสงอเวกเหมือนกันนะ นี่ตรงนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้เวล110มาฟาร์มตรงนี้นะทุกคนนะ ไอ้บอสตรงข้างบนเกาะไอ้นั่นน่ะเกาะนั่นน่ะ ที่ไม่ใช่อาลองอะที่ไม่ใช่อาลองมันอยู่ข้างบนภูเขาอะ ฟาร์มถึงเวล100 1,100แล้วมาฟาร์มตรงนี้ได้เลยฮะไอ้ตรงนี้ ไม่ค่อยถึงหรอก อันนี้ต้องฟาร์มถึงเวลตรงเนี้ยฟาร์มถึงเวล1,200 1,200เสร็จแล้วต้องมาฟาร์มตรงนี้ เราค่อยตีไปเรื่อยจน มาฟาร์ม เสร็จปุ๊บเราก็มา ตรงนั้นฟาร์มถึงเวล130 100เฮ้ย1,100เอ้ย1,300นะ1,300ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็อีกฟาร์มหนึ่งเลยเวลเดียว เอ้ยเวล100 100เวลก็คือเวล1,400แค่นี้แหละ ก็จะเป็น ก็จะเป็นการฟาร์มแบบรวดเร็ว เร็ว ฟาร์มได้นะทุกคนนะ เวลาทุกคนจะเอาหาคิดเกตมานะ คือเราก็เตรียมตัวเอาเงินไว้ นี่ครับก็จะเป็นการ ที่ฟาร์มของเกมนี้นะครับ เอาจริงก็สามารถไปฟาร์มบอสได้เหมือนกันนะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชม อุ้ย